หน่วยรบพิเศษของลาวมีบทบาทสำคัญมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องเผชิญหน้ากับกองทัพแห่งราชอาณาจักรลาว ซึ่งเป็นฝ่ายโลกเสรีที่มีสหรัฐอเมริกาเป็นผู้หนุนหลัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการรบเมื่อปี 1968 กำลังหน่วยรบพิเศษได้เข้าปฏิบัติภารกิจสำคัญในการเข้าตีฐานที่มั่นของกองทัพแห่งราชอาณาจักรลาวจนประสบความสำเร็จ โดยได้รับการสนับสนุนจากกองทัพเวียดนามเหนือในการรบที่สมรภูมินามบะ ซึ่งหน่วยรบพิเศษของลาวได้เข้าตีทหารของกองทัพราชอาณาจักรลาวในการรบครั้งนั้นจนทำให้ข้าศึกจำนวนกว่า 3,278 คนพ่ายแพ้ หน่วยรบพิเศษของลาวนั้นมีรูปแบบการฝึกที่มาจากหน่วยนักกงของกองทัพเวียดนามไม่ว่าจะเป็นการแต่งกาย การใช้อาวุธและการซ่อนพรางนับเป็นวิธีที่ใช้มาอย่างยาวนานในสงครามกองโจรตั้งแต่สงครามรวมประเทศลาว โดยได้รับการสนับสนุนจากเวียดนามและรัสเซียปัจจุบันหน่วยรบพิเศษของลาวยังมีภารกิจในการสนับสนุนหน่วยต่างๆของกองทัพรวมไปถึงการกวาดล้างกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบหรือกลุ่มที่ต่อต้านรัฐบาลคอมมิวนิสต์ของลาวอย่างต่อเนื่อง